Xabi Alonso เริ่มต้นการเตรียมทีมสำหรับศึกสโมสรโลก ทัพนักเตะราชันชุดขาวกลับมาฝึกซ้อมที่เรอัลมาดริดข่าวโดยอัลเบโต นาบาโร เรอัลมาดริดกลับมาลงซ้อมในวันนี้ ซึ่งเป็นการฝึกซ้อมครั้งแรกภายใต้การคุมทีมชุดใหญ่ของเฮดโค้ชคนใหม่ อย่าง Xabi Alonso เหล่ามาดริดิสต้าเริ่มต้นการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก ClubWorldCup โดยจะลงเตะนัดเปิดสนามในวันพุธที่ 18 มิถุนายน พบกับอัลฮิลาล ณ สนาม Hard Rock Stadium เมืองไมอามี เวลา 21 นาฬิกา CEST หรือ 15 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ในส่วนของนักเตะ เอเดมิลิเตา ติโบกูตัว ดานี่กาบาเข้า ดาวิดอาลาบา และบราฮิม ดีอาส สามารถลงฝึกซ้อมร่วมกับกลุ่มได้เป็นบางส่วน การฝึกซ้อมเริ่มต้นด้วยการเรียกความฟิตในสนาม จากนั้นนักเตะได้ลงซ้อมอย่างเข้มข้น โดยเน้นไปที่การครองบอล การ control บอล การเคลื่อนบอล และการไล่ pressing ในพื้นที่ครึ่งสนามและเต็มสนาม ก่อนที่การซ้อมณเรอัลมาดริดซิตี้จะปิดท้ายด้วยโปรแกรมการวิ่ง ในขณะที่อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เฟอร์กลองเมนดี้ เอนดริก และเอ็ดวาร์โด คามาวินกา ยังคงอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูสภาพร่างกาย ส่วนเฟเดริโก บาลเวนเดแยกไปซ้อมในโรงยิม ประวัติการคุมทีมที่ไบเยอร์เลเวอร์คูเซน 2022 ถึง 2025 Xabi Alonso เข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมไบเยอร์เลเวอร์คูเซนในเดือนตุลาคม 2022 ขณะที่ทีมกำลังอยู่ในโซนตกชั้น แต่เขาสามารถพลิกสถานการณ์ได้อย่างน่าทึ่ง และพาทีมจบอันดับ 6 คว้าตั๋วไปยูโรปาลีกได้สำเร็จ ฤดูกาล 2023-2024 ถือเป็นปีแห่งประวัติศาสตร์ อลอนโซสร้างทีมห้างขายยาให้กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และเล่นฟุตบอลได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ จนสามารถคว้าดับเบิลแชมป์ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร แชมป์บุนเดสลีกาคว้าถาดแชมป์ลีกสูงสุดเยอรมันได้เป็นครั้งแรก โดยทำสถิติไร้พ่ายตลอดทั้งฤดูกาลเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์บุนเดสลีกา แชมป์ DFB โพคาลคว้าแชมป์บอลถ้วยเยอรมันมาครองได้สำเร็จ นอกจากนี้เขายังพาทีมเข้าชิงชนะเลิศยูโรปาลีกและสร้างสถิติไม่แพ้ใครยาวนานที่สุดในยุโรป ผลงานอันยอดเยี่ยมนี้ทำให้อลอนโซกลายเป็นหนึ่งในกุนซือหนุ่มที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในโลก ก่อนจะตัดสินใจกลับสู่บ้านเก่าอย่างเรอัลมาดริดในที่สุด ผลงานสมัยเป็นนักเตะกับเรอัลมาดริด ในฐานะห้องเครื่องคนสำคัญแดนกลางของทีมราชันชุดขาว Xabi Alonso เป็นที่จดจำในเรื่องวิสัยทัศน์การผ่านบอลที่แม่นยำราวจับวาง ทั้งบอลสั้นและบอลยาว รวมถึงการคุมจังหวะเกมที่เหนือชั้น ลงเล่นทั้งหมด 236 นัด ทำประตู 6 ประตู แอสซิสต์ 31 ครั้ง แชมป์ที่ได้รับลาลีกา 1 โกปาเดเร 2 ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 1 ยูฟ่าซูเปอร์คัพ 1 สเปนิชซูเปอร์คัพ 1